เพราะว่าเราก็อยากมีแบบผู้บ่าวแบบมีอายุแหน่เพราะว่าเป็นผู้ใหญ่แหน่หั้นนะ
อ๋อ
โดยกับทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยและต่างประเทศการยินดีเข้าสู่ช่องของสนุกสลาวคือเก่าอีกแล้วเนาะโดยเมื่อนี้ก็มาพบมาพ้อทางช่องสนุกสลาวนี่ก็จะได้เดินทางมาทางสาวโสดเนาะซึ่งสาวโสดคนนี้เพิ่นก็เป็นสาวโสดหน้าใหม่เนาะก็เพิ่นก็เป็นผู้จบผู้งามมาแหล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสนุกก็หาก็ได้เดินทางมาเป็นครั้งแรกหรือว่าเทื่อตะบิดเนาะก่อนอื่นจะเข้าไปโอบไปลมทางสาวโสดเฮาเนาะไปถามชื่อถามเสียงถาม อายุของเพิ่น กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางสนุกเลยเด้อเนาะสิ่งสำคัญก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้ทางสนุกแน่เนาะก็เพื่อมีรายได้เข้ามาหาทางสนุกหรือว่ามีกำลังจิตกำลังใจได้เอ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เพื่อบ่เป็นการชักช้าเสียเวลาเนาะบ่ลายย้ายห้างก็เดินทางเข้าไปหาทางสาวโสดเฮาเลยเพราะว่าทางสาวโสดเฮานี่ก็เพิ่นก็ได้เอ็ดขนมขายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นก็เป็นเวลาว่างก็เพื่อบ่เป็นการชักช้าเสียเวลาก็เดินทางเข้าไปหาทางสาวโสดเฮาเลยเนาะโดยสบายดีเด้อ
โดยสบายดีจ้ะ
สบายดี
โดย
สบายดี
สาวโสดหน้าใหม่พี่น้องที่น้องก็เคยเห็น
โดย อากับ
สาวเซโนนะมานี่นะ อยู่แถวเซโน
อืม ยังมีคนงามอยู่เนาะแถวชิโนเนาะ <laughs> เออ
สาวเซโนจากสาวใสที่จะถามเราก่อนพี่น้อง
กับ
โดย
มาเฮ็ดเวียก
ชื่อหยังเนาะผู้สาว
สื่อเดือน
สาวเดือนบ่แม่นเดือนเพ็ญบ่
เดือนละละเนาะ
อ๋อ
สาวเดือนละล่าพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดเปิ้นเว่นแบบเดือนเพ็ญนะเราก็ได้
โดยโดยโดย
เออ
สาวเดือนอายุจักปี
23 ปี
อายุ 23 ปี
สาว
เออยังหนุ่มยังน้อยอยู่เนาะ
โดย
ยอ
กำลัง ดอกไม้บานเต็มที่พี่น้อง23 ปีสาวเดือนเคยสร้างครอบครัวมาแล้วบ่ เคยแต่งงานแล้ว
ยังบ่เคย
ยังบ่เคยยังโสดมาตั้งแต่ บ่ดนแหละ จักปีจะโสดมาเนี่ย
โสดมาประมาณ2-3 ปีแล้ว
2-3 ปีแหละ อ๋อผู้งามปานนี้แล้วจังปล่อยให้โสดพี่น้อง
โดย
เมียงจะบ่เปิดใจคุยบ่ได้ใดเมื่อก่อนนะ
แบบ ก็บ่ได้เปิดใจแต่ว่าอันเพราะว่ามันบ่มีคนที่ว่า มาจริงใจจริงจังหยังกับเราหั้นนะ
มีแต่มาหยอกมาแซว
แต่ว่า แม่นก็เมื่อแต่ก่อนก็มีอยู่แล้วก็เลิกกันไป
คนแถวบ้านเองบ่
คนแถว แขวงอื่น
อืม
อืม
สาวเดือนเป็นสาวเซโนบ่หรือจะไสบ้านเกิดเมืองนอน
อยู่เซตะม่วงเมืองพีน
อ๋อเซ
โอ
แต่ว่า
ตะม่
้
มาเฮ็ดเวียกอยู่นี่
วง
อยู่
มาอยู่เซโนโดนแล้ววะ
อยู่เมืองพีนพ่อแม่พี่น้อง
ก็ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
แม่น
มาทำงาน
ว้ากระโดดพอสมโพธิเนาะ แต่ก็ยังไม่ได้เมือบ้านจะเธอบ่แต่มา
ก็เมื่ออยู่เมื่อ วันที่23
เมือแล้วก็มา
มาเฮ็ดงานนำพี่น้องบ่หรือว่ามาเป็นลูกจ้างเพิ่น
มาเป็นลูกจ้าง
ลูกจ้างเพิ่น มาหยังคือกี้
เพิ่นมาขายมาสลีเฮอเนาะทางเฮาก็เลยบ่โบกมือว่ามีเอาหั้นนะ
ฮะ
ได้ยินเสียงรถกี้ๆเมื่อกี้นี้
โดยเพิ่นมาจ้าง
นึกว่าผู้บ่าวมาทักบ่แม่นเนาะ เจ้าเป็นแม่ค้าขายหยังก่อนอยู่นี่
ขายขนมปลาท่องโก
ขายขนมปลาต้องโกกาแฟฮ้อนๆ
ขนมปลาท่องโกสเปนน่ะนะแบบเราใส่ผงน่ะใส่นม
เอ อ ปลาต้องโกตัวมันติดกันหั่นวะ
บ่แม่นนะแบบมันเป็นอันเป็นอันแล้วเรามาใส่ผงเขย่าใส่ผงน่ะ
เอา
อืม
นั่น บ่เคยซื้อจักเทื่อ
แต่ คนละแบบเนาะปาตองโกนี่เนาะ
แม่น
เราก็ยังบ่เคยกินเด้อนี่นะ
ประมาณน้อยๆซำนี้บ่จ๊ะ
ประมาณนิ้วหนึ่งนี่แหละ
เออ
แล้วเราก็มามันมีหลายรสแล้วก็มันมีแบบอยากใส่นมก็ได้นะ
เออ
จะมาเฮียนอยู่นี่เลยบ่รู้ว่าเคยเฮ็ดผ่านมา
มาเรียนอยู่นี่ มาเรียนอยู่นี่แล้วก็เพิ่นก็ป้าให้เราเฮ็ดเลย
พอเฮ็ดเป็นแล้วเพิ่นปาเลย
แม่น
โดย
ของเช่าเขาซื้อบ่มาเฮ็ดงาน
กินอยู่นำเพิ่นเบิด
เออใครแน่เนาะ ขายแฮงอยู่เมืองลาวเฮาเป็นจั่งใด
ก็
พอได้ใด
ธรรมดานะ
ถูๆไถๆ
อืม
ก็บ่พอจ่ายหั้นแหละแบบสิ้นเดือนแล้วก็ถือว่าเบิดเงินจั่งซี้นะเราก็ได้ส่งมาให้แม่นำ
ฮอด ได้ส่ง ได้ส่งอยู่บ่
แม่นก็ส่งมาให้แม่แต่เหลือก็จ่งไว้ซื้อกิน
สาวเดือนเพ็ญผู้งามปานนี้เป็นลูกคนที่เท่าใดในครอบครัว
เป็นลูกผู้ที่ห้า
ผู้ที่ห้าครอบครัวมีกันจักคนน่ะนะ
ห้าคน
ห้าคนลูกสาวหล้า
อ๋อเป็นลูกสาวล่า
อ๋อ
ยิ้มก็เป็นตาฮักขนาดเนาะ
งามเพิ่นๆอยู่เออ
โดยโดย
ครอบ
แต่ก่อนน่ะเคยไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยอยู่นอกประเทศอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
บ่เคยไป
บ่เคยไปจักเทื่อ
มีแต่
หากะมานี่ครั้งแรกบ่ มาเซโนนี่
แม่นมาครั้งแรกแหละ แต่ก่อนก็เคยไปเที่ยวหยังจั่งซี้นะแบบไปนำหัวหน้าเพิ่นพาไป
เออ
หัวหน้าพาไปจังได้ไป
แม่น
จักโมงขายขนมเนี่ย
ก็เริ่มเปิดแต่ประมาณ7 โมงเช้า
อืม
ปิดเด้ปิดจักโมงบัดนี้
ปิดก็7-8 โมงแลงนี่แหละ
7-8 โมงแลงบ่เออ
ถ้าเรื่องขนมคือมีเห็น
ยังบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าแป้งเพิ่นยังมาบ่ฮอด
เออ
เอ อ เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังเตรียมร้าน มีเจี้ยใส่นำเนาะอันนั้นเนาะ
แบบว่าเพิ่น ห้องแบบตัวว่าเอาขนมเซอร์แบบว่ายันน้ำมันมันแบบติดถุงยางหั้นนะ
ใส่แต่ว่าเรายังบ่ได้ทอดหั้นนะแหละเรายังเตรียมเครื่องไว้ซื่อ
เออ
อืม
ก็คิดว่าทางเจ้าเองได้ไปหาซื้อแบบว่าเพิ่นเอาเงินเธอเฮาแล้วไปหาซื้อแป้งที่ว่าเอามาลงเอ็ดหั้นนะ
สั่งนำอันเขาเจ้ามาแหละเพราะว่าเราซื้อแผ่นทรายเพิ่นมา
เอ้าเราสิกลับมาเข้าเรื่องหัวใจมันต่อเฮ็ดจั่งใด
โดย
มักลมหนุ่มนี่ประมาณจักปีน้องหล่ะตั้งสเปกไว้นะ
ประมาณ30ขึ้นไปประมาณ50 40ปลายนี่แหละหรือว่า50
30 50 40ปลาย
อื
เพราะว่าเราก็อยากมีแบบผู้บ่าวแบบมีอายุแหน่เพราะว่าเป็นผู้ใหญ่แหน่หั้นนะ
ม อ๋อโดย
เราก็บ่อยากลมแบบวัยรุ่นอิหยัง
อยากหาที่ว่าคนที่ว่าเราพึ่งพาได้เนาะเชื่อใจได้แบบเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เพิ่นก็สิมีแบบว่าประสบการณ์หลายกว่าเรา
แม่น พึ่งพาได้แล้วก็แบบว่าคนที่แบบรักเราแท้หั้นนะแบบยอมรับเราได้
เออ อื มพร้อมสร้างครอบสร้างครัวว่าซั่นเนาะ
ไผก็ยอมรับได้แหละผู้งามปานนี้จักไปสร้างว่า
อืม <laughs> เนาะเออ
โดย
แต่
ถ้าว่าลมเด็กน้อยก็สิเป็นแบบสไตล์เป็นเด็กแว้นน่ะเนาะอยู่บ้านเราก็บ่อึดเนาะแต่ว่าอยากลมเด็กน้อยเนาะ
มันก็มีอยู่ก็ แต่ว่ามันก็ยากยากหั้นนะคนที่แบบว่าเขาสิจริงใจกับเรา
เออ
โดย
โดย
แต่ว่าบัดนี้นะอย่าหลงผู้บ่าวนี่เด้สเปกระหว่างไทยลาว
ลมแบบใดก็ได้เราหั้นแต่ว่า ขอแต่ว่าคนเป็นผู้ใหญ่แหน่หั้นนะ คนที่แบบว่าเบิ่งแยงเราได้นะเวลาเราลำบาก
อืม
ผู้บ่าวเมืองนอกเนี่ยมัก <laughs> ทางอ้ายเป็นทางอเมริกาพู้นแหล้วมักอยู่บ่ทางนั้น
ก็
ก็บ่ติเนาะ
แม่นก็ได้เบิดนั่นแหละแต่ว่าเข้าใจกัน
ขอแต่ เว้ากันเข้าใจเนาะเออเว้าภาษากันรู้เรื่องก็ลมไปก่อนเนาะน้องหล่ะ
แม่น
<laughs> เออ อืม ไทยไปทางนี้ก็
สเปกบ่ตายโตบ่เมื่อกี้นี่เพิ่นว่าจั่งใด
บ่เพียงแต่หักคนจริงนะนะพอสเปกตายตัวแล้วเนาะ
เขาเอิ้นว่าสเปกบ่ตายตัว
อืม
เออ คือสูงขาวต่ำรองสูงบ่มีปัญหา ขอแต่เข้าใจและฮักยอมรับในตัวน้องเดือนเพ็ญลูกสาวหล้านี่นะพี่น้อง
อืม เออเนาะ
แม่นยอมรับแต่ว่า แบบรักแพงกันหั้นนะแบบ
อืม
แต่ว่า บ่อั่นลิ้นบ่กินปานใดซี้นะคนแบบเป็นผู้ใหญ่
เรื่องเข้าสังคมเด้จ้ะ กินเหล้ากินเบียร์
ก็อิงตามหั้นนะแบบโดนๆก็เทื่อหนึ่ง
สูบพืช สูบพืชสูบยา
แบบผู้บ่าวเออ
เป็นหืดบ่เอา <laughs> เป็นหืดบ่เอาเด้อ
<laughs> แบบผู้บ่าวสูบยาสักลายน้องว่าจั่งใดสิพิจารณาว่าจั่งใด
แบบ ตัวนี้มันก็ บ่อยากปานใดตัวนี้หั้นนะ
เออ
แต่ว่า เราก็อยากหลีกแหน่นะตัวนี้คันหลีกได้เราก็อยากหลีก
อ๋อ ย้านว่าผู้มักสักลายเพิ่นก็มักสักแบบศิลปะของเพิ่นซื่อๆนะ
ก็คันหลายๆเราก็รับบ่ได้หั้นนะแบบ
เนาะ เออย้านคือกันบ่
แม่นแบบ
เออ
คันว่าดำน้อยก็บ่เป็นหยังหั้นนะ
เออ
เรื่องแล้วจังหา
เนาะ
อืม
ถ้าว่าหนุ่มแบบสูบยานี่ก็บ่มักบ่ แบบพวกพอดพวกหยังก็บ่มักบ่
ตัวนี้ก็บ่มักปานใด
เออ
เพราะว่าแบบ คันว่าเราสิพาเพิ่นแบบ ผู้ใหญ่เพิ่นเห็นมันสิบ่งามปานใดหั้น
เออ
ຖ້າວ່າເພິ່ນຈະແຊັດທາງເຈົ້ານີ້
ຖ້າວ່າ
ເຈົ້ານີ້ໄດ້ຫຼິ້ນ LINE ຫຼິ້ນເຟສຢູ່ບໍ່
ຫຼິ້ນເຟສກັບ WhatsApp
ທາງ LINE ไม่ได้ຫຼິ້ນ
ເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ຕັ້ງເລີຍ
ຍັງບໍ່ໄດ້ຕັ້ງ LINE ບໍ່ເຈົ້າ?
ແມ່ນ
ເອີ ມີແຕ່ເຟສ
ມີແຕ່ເຟ ສກັບແອັບ
WhatsApp ບໍ່? ເອີ ເອີ ເນາະ ໜຸ່ມໆທີ່ຊິເຂົ້າມາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຕັ້ງຮອດເຟສຮອດ LINE <laughs> ເນາະ.
ໂດຍ
ຕິດຕໍ່ເຈົ້າໄດ້ທາງໃດສາວເດືອນເພັນ ຖ້າມີຜູ້ທີ່ມັກງານທານໃຫ້ເຈົ້າ?
ກໍຕິດຕໍ່ໄດ້ທາງ Facebook ນັ້ນແຫຼະ.
ເຈົ້າໃຊ້ Facebook ຢູ່ນີ້ເນາະ
ແມ່ນ.
ແລ້ວກໍເບີໂທກິງກາງມາເນາະ ສາຍຕົງเราได้บ่
ເຈົ້າໃຊ້ຕົວໄທຫຼືຕົວລາວຊະບັດນີ້
ໃສ່ເຟສລາວ
ແມ່ນ
ພາສານະ ພາສາ ຕັ້ງເຟສ
ເຟສນະເຟ ສໄທ
ໄທບໍ່? ເອີ ໜ້າຈະງ່າຍຢູ່ເນາະ.
ມັນບໍ່ມີປັນຫາສຳລັບເລື່ອງເຟສ คะแนนຕິດຕໍ່ຫາ YouTube
ໆໂດຍ
ຂ້ອຍໃຫ້ລິງເຈົ້າໄປ ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງຄົ້ນຊື່ ເຈົ້າກົດເຂົ້າໄປກໍຮອດລາວປັບໂລດ ສາວເດືອນເພັນນັ້ນນະ
ເນາະ.
ບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງໄປ search ຊື່ນັ້ນຊື່ນີ້ ຂໍແຕ່ວ່າໃຫ້ທັກມາຫາ YouTube ນະພີ່ນ້ອງ ເຈົ້າຂອງຊ່ອງ
ໂດຍ
ງ່າຍໆເລີຍເນາະ ໄດ້ LINE ໄດ້ເບີ ແຕ່ ຖ້າເຈົ້າໄປຄົ້ນເອງເນີ້ຍ ມັນຊິລຳບາກໃນການ search ຫາ
ໂດຍ ໂດຍ
YouTube ລາວອາດຈະບໍ່ທັນໄດ້ເປີດສາທາລະນະ ແບບຄົນອາດຈະຢູ່ເມືອງນອກຢູ່ ແຕ່ໄກ
ມີແຕ່ເຂົ້າ ລິ້ງແຫຼະເນາະ
ມັນຊິບໍ່ເຫັນ
ໂດຍ
ຕ້ອງເຂົ້າລິງແລ້ວກົດໃສ່ກໍຫາເຫັນໂລດ
ໂດຍ
ແລ່ນເຂົ້າໄປເປັນເພື່ອນແລ້ວແຫຼະ ໃຫ້ ລາວຮັບ
ທາງທີມ ງານກໍຈະໄດ້ແຈກທາງຫຼັງໃໝ່ເນາະ ກໍຢ່າຢ້ຳໄມ່ໄດ້ແຈກທາງຄອມເມັນ <laughs> ຖ້າຫາກມັກ ແລ້ວທັກແຊັດມາ
ໂດຍ
ອືມ
ເດືອນເພັນ ໄປໄດ້ເຫັນງານເມື່ອຍຢູ່ບໍ່
ກໍທຳມະດາ ແບບເຮົາແລ້ວງານເຮົາກໍພັກຜ່ອນຢູ່ຫັ້ນນະ
ເອົາງານຈັກໂມງນີ້
ຫຶ
ເຈົ້າເລີ່ມງານຈັກໂມງນີ້
ເລີ່ມງານປະມານ 7 ໂມງເຊົ້າ
7 ໂມງເຊົ້າ ມື້ນີ້ຍັງບໍ່ ຍັງມື້ນີ້
ມື້ນີ້ແປ້ງເຂົາເຈົ້າຍັງມາບໍ່ຮອດເດ
ລໍແປ້ງມາສົ່ງ
ແມ່ນ ຝາກມາແຕ່ວຽງພຸ້ນເດ
ป๊าด ตัวมาแต่ไกลเลย
ຝາກ ຂົນສົ່ງ
มาไกลอีหลีจ้ะ
ຢ້ານວ່າທາງເຮົາສັ່ງມາຕຸ້ນໃໝ່ແມ່ນບໍ່
ບໍ່ແມ່ນໄດ໋ ແບບວ່າແປ້ງນະມັນມາຈາກອັນນ່າບໍລິສັດມັນເອງຫັ້ນນະ
ເອີ
ເຮັດງານຢູ່ນີ້ດົນລະເປັນແຫຼະ ຄິດຢາກເມືອຢູ່ບ້ານ ຫຼືໄປເຮັດເປັນຮ້ານເຈົ້າຂອງຢູ່ບໍ່ ຫຼືແນວໃດ
ກໍຄິດຢູ່ຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຍັງຫາທຶນຢູ່
ຕ້ອງໃຊ້ງົບຫຼາຍປານໃດຈັ່ງຊິເປັນຮ້ານໄດ້
ອັນນີ້ເຮົາກໍຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກນຳເພິ່ນ ແຕ່ວ່າເຮົາເດົາເບິ່ງນີ້ກໍຊິ ປະມານແບບ
ຈັກ หมื่น
ປະມານ 2-3 ໝື່ນນີ້ແຫຼະປະ
2-3 หมื่น ถือว่าเปิดร้านเป็นเจ้าของได้
ແມ່ນ
รวมค่าเช่าบ่นะ หรือบ้านที่เองจะเว้านี่
ຕົວນັ້ນນະກໍຍັງບໍ່ໄດ້ລວມຄ່າເຊົ່າ ແຕ່ເຮົາກໍຕ້ອງມີທຶນຢູ່ຫັ້ນນະ
ຄືກຽມອຸປະກອນຕ່າງໆໝົດປະມານຈັກ 20,000 ໄດ້ບໍ່
ແມ່ນ ເພາະວ່າເຮົາໄດ້ຊື້ໝົດທຸກຢ່າງ
ຈະເປັນໝົດທຸກຢ່າງໄດ້ເຮັດໃນນີ້ເນາະ ແມ່ນບໍ່
ເປັນເອງເລີຍ
ເຈົ້ານາຍປ້າປ່ອຍແບບໃຫ້ເຮັດ
ແມ່ນ ປ່ອຍໃຫ້ ຂາຍ
ເອງເລີຍບໍ່ ໂອ້ ປ່ອຍໃຫ້ຂາຍເລີຍ ບໍ່ຢາກໄປຂາຍຢູ່ເມືອງໄທບໍ່ ຈະໄດ້ຂາຍແຮງສູງຂຶ້ນ
ອັນນີ້ເຮົາກໍຍັງບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ເພາະວ່າ ເພິ່ນກໍຊິທາງນັ້ນກໍຊິອະນຸຍາດໃຫ້ເຮັດຢູ່ບໍ່ ແຕ່ວ່າເຮົານີ້ກໍຊິເປັນໄປບໍ່ໄດ້ດອກ ຊິເຮົາຈະໄປຂາຍ
มันเป็นลูกจ้างเพิ่นน่ะนะ ไปเฮ็ดเป็นของเราเองบ่ได้ ตำรวจเพิ่นสิเอาเราเด้
แต่ถ้ามีอยู่นั่นก็ คันเป็นลูกจ้างเพิ่นก็โอเคอยู่หั้นนะ
อืมอ้าวถ้าเราเฮ็ดเป็นค่าแรงก็จะได้สูง เกือบมื้อละพันพู้นบ่จัก
อืม
อันนี้เขาเอิ้นอาหารหยังอันนี้บ่แม่นอาหารลาวเด้อนี่ ขนมปาตังโกตะเกนี่
ปลาท่องโก ปลาท่องโกสเปน
เห็นบ่ของสเปนพู้นพี่น้องเอ้ยของบ่แม่นสิบ้านเราเด้
เป็นของญี่ปุ่นบ่
แบบ
เออ
เอาสูตรเข้ามาหั้นนะ
เป็นของแบบญี่ปุ่นไปเนาะ
สเปนเพิ่นว่า
บ่แลนึกว่า
ของสเปนเพิ่นว่า
ปาตะโกของอาแปะซะดอก <laughs> บ่แม่นเนาะ
เออ
แต่ว่าเรากินแบบใดก็ได้อันนี้กินล้าๆก็ได้
บ่
กินกับโอวัลติน
ปกติมีน้ำจิ้มนะหรือว่าไปจิ้มกับกาแฟ
ฮะ กินกับกาแฟก็ได้กินตาม
กันหยังบ่ อ๋อ
เยอะสิเบิ่งก็คือว่าเพิ่นยังไม่ทันเอ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้อง โซเลกันอยู่
อืม
กินได้
มื้อหน้าเด้อมื้อหน้าสิมาลองชิมพี่น้องมาอุดหนุนเราเบิ่งฝีมือ สาวเดือน
หรือว่าตอนแรงคากายมาเนาะแนมเห็นเพิ่น
ปิดจักโมงผักแลง
ตอนแรกประมาณ7-8
ปิดร้าน
โมงนี่แหละ
7-8 โมงปิดร้าน
บางทีก็เบิดไวแล้วก็ปิดไว
เพราะว่าคือสิขายดีเนาะแคมทาง
ช่วงนี้ก็บ่ขายบ่ค่อยดีปานใด
มันเป็นหยัง
เพราะว่า
สภาพอากาศบ่นี่ใด
มันก็เราเปิดร้านโดนนะแล้วแบบว่า เขาเจ้าก็คนก็ค่อยมาซื้อบ่อยากหลาย เพราะว่าเขาเจ้าก็กินอยู่เรื่อยๆนะคุมื้อคุมื้อ
เอาบ่ ว่าลูกค้าประจำมาขายน้ำนำบ่
ยังบ่ได้เอาน้ำมาขายเพราะว่าให้มันนั่นครึ่งแรกครึ่งแบบนี้แล้วก็ยังบ่ได้สั่งมา
อืม
เมื่อก่อน
กับร้านห้ามอยากจ้อแน่เนาะแนวนี้เนาะ มันอยากบ่เหมาะปานใดเนาะมันอยากจะจ้อคนก็กลายบ่เห็นครับกลายปุ๊ดไป
ไปขายให้แต่พนักงานหรือว่าเด็กน้อยไปโรงเรียน
ขาประจำบ่ มีแขกประจำ
ก็บ่ได้ค่าประจำแบบค่าประจำก็มี
เออ
ถ้าหากว่ามีผู้บ่าวที่มักมาทานให้เจ้าอีกนะ อาจจะล่มไปในอนาคตบ่เจ้าที่จะไปอยู่นำเพิ่นได้บ่คิดว่า
ก็ ลมเบิ่งแล้วก็สิเปิดใจเบิ่งหั้นนะ
ไปอยู่นำเพิ่นได้บ่ถ้าเพิ่นมัก มาแต่งมาขอข้างในแล้วจังไปบ่แม่นว่าบ่ทันแต่งเลย
แม่นก็แบบ ตัวนี้เราก็ต้องได้ลมกันโดนๆก่อน
แม่ให้ออกเรือนบ่
ลมกันเบิ่งใจกันไปก่อน
ออกไปกันไปก่อน ลูกสาวเดียวบ่อยู่เรือน
ก็ไอ้น้องหั้นผู้หญิงหั้นสามคน
มี อ๋อบ่แม่นลูกสาวเดียว
สายสอง
ลาวเลยเนาะบ่แม่นผู้ไทยเนาะ
แม่น
เมืองพีน เมืองพีนหรือเชษฐม่วง
เซทะม่วงแต่ว่าอยู่เมืองพีน
เชษฐม่วง
อืม
เมืองน่ะเมืองพีน
อยู่หลายบ่อนเนาะเพิ่นเนาะ
บ้านน่ะบ้านเศรษฐโม
แม่น
อ้าวชื่อบ้านบ่เชษฐม่วง
เป็นสาวทุกที่นะบัดนี้
บ้าน
บ้านอยู่เศรษฐโมบัดเมืองเพิ่นเมืองผีดมันลงมาเพิ่นอยู่เสโนเนาะ
เออ <laughs>
เคยไปหลิ้นไปเที่ยวเมืองไทยอยู่บ่
ไปเที่ยวเทื่อหนึ่ง
ไปเที่ยว
แม่นเคยไปหลิ้น
เป็นจั่งใดบ้านเพิ่น คือบ้านเราบ่
ก็บ่คือแต่ว่ามันก็ม่วนคนละแบบ
คนละแบบเนาะ บ่กล้าที่จะไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งนั้นบ่หรือใด
แบบอ้ายกับน้องก็มีอยู่อยู่ฝั่งนั้นแต่ว่า เราก็ยังบ่อยากไปหั้นนะเพราะว่าพอหาได้อยู่บ้านเราแล้วก็อยากอยู่ไปก่อน
อืม
มันอยู่ใกล้บ้านเมื่อยามบ้านง่าย
แม่น
จักว่าแม่บ่ให้ไปบ่จัก
อืม
ลูกสาวหล้า
เนาะ
แม่ก็ให้ไปอยู่แต่ว่าถ้าว่ามีงานดีๆแล้วเพิ่นก็อยากให้ไป
เจ้าอยากเฮ็ดงานหยังถ้าไปพู้นเอาลองว่าเบิ่ง
งานอยู่หั้นก็มันก็อิงตามเพราะว่า ขายเครื่องบ่หรือว่าร้านอาหาร
เป็นคุกวะ ช่วยครัว
ช่วยครัวก็ได้เสิร์ฟก็ได้
เสิร์ฟก็ได้ ร้านอาหารติถ้าไป หรือว่าขายเครื่อง
ขายเครื่องก็ได้
ก็มักเนาะ มานี่ขายขนม
แม่น
ประสบการณ์1 ปี จนเป็นผู้ปรุงแต่งเอง
แม่น
ผสมเองเรื่องขนม ปาตั้งโก๋พี่น้อง เนาะมาแวะมาอุดหนุนได้ถ้ามีผู้บ่าวอยากมาเยี่ยมยามว่าจั่งใดสะดวกรับเพิ่นอยู่บ่อยู่ในร้านนี่
ก็เยี่ยมยามก็ถ้าว่าผู้บ่าวอยากมาหาก็ มาได้แต่ว่าเราก็พบเจอทางอื่นหั้นนะ
นัด นัดเอาบ่
อืมต้องนัดก่อนเนาะ
แม่น
ย้านบ่สะดวกนี่เป็นร้านของเพิ่น
แม่น
อืม
นัดเอาเนาะ
เพราะว่าเราอยู่นำหัวหน้าเดะ
อยู่นำหัวหน้าเกรงใจเพิ่นแม่น
หรือว่าเรากลับไปบ้านเนาะ จังว่าพบนัดกัน
นัดเอาซะช่วงแลงบ่เลิกงานแล้วไปนั่งอยู่
ร้านอาหาร
ลานอยู่ไสบ่หนึ่งบ่อนชิลๆพอได้คุยได้โอ้ลมพบเนาะ
เออ
โดย
บัดสิเมื่อบ้านเพิ่นแล่นคือพู้นอีกได้
อืม
บ่ได้เคอๆได้ห่า
ไกลเลยเนาะ
60 กิโลพู้นมั้ง
แม่น
แม่นแหละ
100 โล
อืมรอ
พู้น 100พู้นอีกพี่น้องเอ้าสาวผู้ไทยป้าไป
เดินทางเป็นครึ่งมื้อ
ต้องขี่รถใหญ่มันสะดวก
เนาะ แล้วแล้ว
2 ชั่วโมงกว่า
เนาะนั่งอยู่แถวเซโนเวลาพี่น้องเอ้ยมันอยู่ใกล้สุดแหละ
อืม
มีแต่ว่าโทรนัดก่อนสาวเดือนเนาะ เลิกงานแล้วก็น้องสะดวกเวลานี้เด้อไปพบเจออยู่ไส
ถ้าว่าอยากลมอยากคุยก็
เจ้าแม่นแล้ว
ติดต่อทาง Facebook ก็ได้
อันนี้เอา
เนาะติดต่อทาง Facebook ก็ได้เพิ่นว่าโอ้สบายๆเนาะอืม
เอาผู้ใดมักหักทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อสาวเดือนเพ็ญ แม่นบ่สาวเดือนเนาะเอาไปตื้มให้เราโอ๊ย
เดือนละ
ไป
ไปเดือน
สาว
ตื่นเพิ่น
เพ็ญ
เดือนอายุ20เท่าใดก็
23 ปี
23 ปียังโสดตั้งแต่เกิดพี่น้อง
ยังไม่เคยผ่านการแต่งงานเนาะ
อ๋อยังบ่เคย แต่งงานจักเทื่อ
อืม
โดย
บ่ฮู้ว่าผู้ใดสิได้ไปเป็นลูกสะใภ้
สาวเดือนชื่อเพิ่นที่น้องแต่งให้เพ็ญก็ญ้อนว่าเพิ่นงามเฮ็ดเพิ่นเวิ้นอยู่ก็เลยแต่งให้สาวเดือนเพ็ญพี่น้องชื่อให้ฉายา
แม่น แม่ เออ
<laughs>
เอาเพิ่นๆจะเอาเดือนเพ็ญ
ทิดอองนี่เนาะอืม
เราต้องเข้าใจเนาะไปทางเหนือเราก็ต้องได้ตื่มซื้อเพิ่นนำหั้นนะ
อา
แต่งแนวใดก็แต่ง
<laughs> อะไรก็แต่ง
เป็นกำลังใจให้เด้อสาวเดือนเพ็ญเด้อ
โดย
ให้ได้พบคู่ที่มัก ที่ฮักและเข้าใจเนาะ
อืม
พอห้างพอหมายว่าจั่งใด ถ้าเพิ่นมาจีบเจ้า
บ่ฮักบ่หมายก็บ่ติหั้นนะ
บ่ติบ่
ก็คือว่าหั้นแหละ
อืม
ลูกติดมาสองคนว่าจั่งใด
<laughs> ตอนนี้ลูกติดก็เฮาสิเว้าตัดแบบรับบ่ได้เลยตัวนี้
นะ
รับบ่ได้
บ่เอาบ่ลูกติด
ถ้าว่าพ่อห้างแบบพ่อห้างพ่อหม้ายแบบ
บ่มีลูก
บ่มีลูกติดตัวนี้ก็แม่น
ลูกเพิ่นใหญ่แล้วได้ซะ
ได้
ลูกใหญ่แล้วบ่ได้ด้อยแล้วบัดนี้
ก็ขอลงไป
ถ้า
แต่ว่าแม่นตัวนี้ก็แม่นพิจารณาใหม่หั้นนะแต่ว่าลูกใหญ่แล้วแล้วก็
ก่อนเนาะ
เฮาก็ลมไปเบิ่ง ถ้าว่าเข้าใจกันแล้วก็ตัวนี้ก็บ่มีปัญหา
เป็นหยังสาวเดือนย้านหยังย้านลูกเพิ่นบ่เข้าใจเฮาบ่
แต่ตัวนี้เฮาก็บ่ฮู้เด้
ระแวงย้านว่าระแวงโอ้ยย้านลูกเพิ่นน่ะบ่มักเฮาย้านมักแต่พ่อแต่บ่ฮักแม่
เนาะ
ถ้าลมกันไปเบิ่ง
อายเพิ่นทางหลัง อายผู้นี้ผู้นี้ก็บ่ให้งามทางหลังอีก
โดย
โอเคฮู้หลายเรื่องเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
โดย
อันที่ฮู้แท้ๆคือโสด 100%
เนาะ
โสดเลยตอนนี้บ่มีไผ
ผู้ใดอย่ามาเว้าทั่วทีพี่น้องเหยาะแยะ
อืม
โดย
บ่แม่นเป็นรอยเมียมาจีบแล้วได
อืม
ต้องว่าห่างอย่างเดียวเนาะหรือว่าโสดสนิทจังเข้ามาจีบทางสาวเดินเพิ่นเนาะ
โสด
อืม
โสด 100% บ่แม่นว่าเอ็นตึงแล้วมาหาบ่ได้เนาะ <laughs> โอเคโอลมซำนี้ได้ที่น้องเอาไว้ถามมื้อหน้า
โดย
มีหยังสิถามทีม
โดย
จักหน่อย
งาน
จักหน่อยเดียว
สาวเมืองไทยบ่แล
จักหน่อยเดียวสิเบิดเนาะอ้าวอันนี้ก็สิให้น้องเพิ่นพักผ่อนก่อนไอ้ที่น้องเอ้ยเพราะว่าเราก็ลมมา
เพราะว่าแป้งก็ใกล้จะมาแล้วเนาะ
อะลมดนมาพอสมควรแล้ว
เดี๋ยว
สาวเดือนเพ็ญอยากฝากหยังบ่
จักหน่อยก็เฮ็ด
ถึงหนุ่มๆที่จะเข้ามาจีบเจ้าในท้ายคลิปนี่ อยากฝากถึงเพิ่นเป็นคนใดๆใดๆจะว่าบ่เนาะ
แต่เฮา ก็อยากฝากแต่ว่า แบบผู้บ่าวทั้งเบิดอะนะ
ที่จะเข้ามาจีบ
ที่ว่า ที่ว่าเขาอยากเข้ามาลมเฮาแล้วก็ติดต่อเฮานะเฟซหรือว่า WhatsApp ก็ได้ แต่ตอนนี้หั้นโสดบ่มีไผแล้วก็เปิดใจเบิ่งนะเปิดใจลองคบเบิ่งลมเบิ่ง
โดย
ถ้าเจ้ามั่นใจว่าเป็นคู่ไสแน่หรือจะ หักลาวก็ให้ทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ โอเคคลิปนี้ลาส่ำนี้ได้จ้ะนะ
โดยโดย
พบกันคลิปหน้าโชคดีเด้อ
โดย
โดย
สบายดีสาวเดือน
สบายดีเด้อ
สบายดี